พี่น้องครับ นี่ คนว่า คนว่ามักกินผงชูรส อย่ากินหลาย อย่าสกินคักหลายผงชูรส เอาว่ามันบ่ดีว่าซั่น นี่ต้องกินหน่อยๆคือผมเนี่ย ค่อยกิน อย่าไปซื้อหลายๆ คันบอกกับฟังกันแน่ อย่ากิน โอ้แขนกูหลุด พี่น้องครับ บางคนก็ว่ามันเป็นนั่นเป็นนี่กินผงชูรสหลาย แต่คันบ่กิน มันก็เป็นคือกัน เป็นบ่แซ่บบ่แซ่บ อันนี้บ่ได้ซื้อไปใส่แนวกินหรอกบ่ได้ซื้อไปใส่ป่นใส่แก้ว ซื้อไปใส่ข้าวมา ไว้ซำนี้ละ